สวัสดีกันด้วยผมชื่อพื้นปานะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนินจานะฮะนินจาต่อสู้นะฮะเริ่มกันเลย ผมไม่ได้เปิดเสียงนะฮะผมเปิดเสียงนี่ดีกว่า กันข้างหนึ่ง มีคนบางคน
Once I was a great, invincible warrior,
กล่าวไว้ว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง
and no one dared to stand in my way.
นั้นก็คือ ไอ้ตาเหลียกเหรอ
I traveled the land searching for a worthy battle
นี่แหละคนนี้แหละเป็น คนธรรมดา ฟันอย่างเดียว ไม่มีใครทำร้ายเขาได้
until I discovered
ยกเว้น
the gates of
กูไปละ ไม่รอละ เย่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  ดาดาดานี่นอน แน่นอนคนนี้แน่นอนคนทำงานนี่อ่อนสว่างสวัยบนที่นอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุ่นนอน คนนี้เย็ดเย็ดเร็วเข้าเอาพัดลม G D O W D O W C D C D เหรอ ใหม่นะสอง เอามาแล้วตัวผมก็เป็นเงาธรรมดา ออกไปต่อสู้เลย เพื่อความสนุกของบ้านเมือง เล่นอันนี้นะฮะ เล่นอันนี้เนี่ยมันดิ ขาเชือกขาเชือก มาละ จะกับสลับตลับมือละ สลับมือสลับเอา เอื้อ จะปึ๊บกูปิ้นตีลังกาเหมือนทาง กู เต้นบีบอยให้ดูแม่งเลยเต้นบีบอยให้ดูแม่งเลย นี่แล้วก็กระโดดกลับหลัง เลย เฮ้ยเฮ้ยเออ เออเออตูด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  โอ้ยซุฟตูดตูดตูด โอ้ย ชนะแล้วว้าว ด่านที่สอง ฮะ โอ้มีดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มีดอย่างนี้แล้ว ฟันแม่งฟันแม่งแบบนี้เลย เอา นี่ เฮ้ยยัดเหนียวไก่ใส่มันเลย กูเต้นบีบอยให้ดูแม่งเลย กระโดดมาทำไม กลับไป กลับไปที่เดิม โอ้ย ฟันกูเหรอฟันกูเหรอฟันกูเหรอ ตึกก็ให้ตึกก็ให้ ตึกแล้วก็อยู่เฉยๆ แล้วก็ไปก็ด่านที่3ตึม มีดาบเหรอกูไม่กลัวมึงหรอก เจอนี่นี่เขาให้นี่เขาให้ นี่นี่นี่ นี่เอาอะไร นี่ นี่ วัฟป๊อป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 แป้ว โอ้ตป้ากูเป็นสไปเดอร์กูลอยได้เหมือนหมา ใจเย็นลูกพี่โอ้ กูเต้นบีบอยให้ดูแม่งเลย1 2 3เริ่ม battle นี่นี่ นี่ นี่ โอ้ยตุ๊ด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 ตึ๊บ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 ต้องเจอกูนี่นี่เตะก้านคอเขาให้เอา ตืดตืด แต่มันเนิร์ดนะ เฮ้ย What the fuck you นี่ โอ้ย เราต้องก้ม เราต้องก้มแบบนี้ เต้นเต้นรำกันเถอะ นี่กูโมโหแล้วกูโมโหแล้วโมโหลีมโหฬารมโหลี โอเคฮะ ผมก็เล่นแค่นี้นะคะ ครับ อย่างแรกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ